เดี๋ยวอันนี้เราจะขึ้นไป นะครับ present งานให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นพื้นไม้
ของพี่ พี่เข้าไปถูข้างในได้ไหม ตามสบายตามสบายนะ
อันนี้เป็นพื้นไม้นะครับ ถ้าเป็นพื้นไม้ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยมีคราบนะครับ แต่ว่าฝุ่นมันจะเยอะ เราก็เอาตัวนี้สามารถถูได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้กวาดกวาด นะตัวนี้ก็คือฉีดน้ำมันเข้าไปในผ้านะครับ เป็นน้ำมันดูดฝุ่น ฉีดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถถูฝุ่น นะครับ ทุกพื้นที่กว้างๆนะครับ ใช้ไปสักหนึ่งอาทิตย์สักครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องซักบ่อย วิธีซักก็เหมือนเราซักผ้าปกติทั่วไป ซักแฟบซักมือซักเครื่องได้ ซักเสร็จก็ตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็ นำกลับมาเอาน้ำมันฉีดฉีดแล้วก็สามารถที่จะถูทำความสะอาดได้อีกเป็นอาทิตย์ เหมาะสำหรับทุกพื้นผิวนะครับ ที่เป็นพื้นเรียบทุกชนิด นะฮะ ถูแกว่งซ้ายแกว่งขวานะฮะถ้ามันมีฝุ่นมันก็จะดูดฝุ่นติดฝุ่นมา เหมาะกับพื้นเรียบทุกชนิดนะครับ ตัวนี้นะฮะเหมาะกับ บ้านที่อยู่ติดริมถนน อย่างกรณีที่บ้านลูกค้านะครับนี่ครับ บ้านอยู่ติดริมถนนนะฮะ รถวิ่งผ่านไปมา ฝุ่นก็จะฟุ้ง กระจายเข้ามาในบ้านแทบตลอดทั้งวัน ลูกค้าบอกว่าถูน้ำก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นม็อบดูดฝุ่น โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ ไปหาลูกค้ากัน